สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีรีวิวตัวตัดองศาของ Makita แอล เอส หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า แอล ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ถ้าใช้กับเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติของ เจมา เนี่ย work ดีนะครับ เดี๋ยวดูท้ายคลิปครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีตัดองศารุ่นประหยัดนะครับ ที่เรานำเข้าเองเป็นของ เจมา ตัวนี้เป็น สิบ นิ้วนะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ ราคาก็ ห้าพัน ปลายๆรวมส่งนะครับ ตัวประหยัดนะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่น สิบสอง นิ้วของ เจมา นะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือเอียงซ้ายเอียงขวาได้ แล้วก็ตัดไม้หน้ากว้างๆเนี่ยได้ ห้า นิ้วเนี่ยเนี่ยครับจมเลยนะครับ ตัดขาดได้เลยนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัว แอล เอส หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า แอล มารีวิวกันครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดกล่องมาก็จะเห็นตัวอุปกรณ์ต่างๆอยู่ในกล่องนะครับ อันนี้ก็มีใบที่แถมมาให้เลยหนึ่งใบ มี สี่สิบห้า ฟันนะครับที่แถมมาให้นะครับ ส่วนในกล่องก็จะมีตัวตัวนี้เป็นถุงดูดฝุ่นนะครับ ถุงเก็บฝุ่นแล้วก็แมนนวลนะครับ ก็มีภาษาไทยด้านหลังให้ด้วยนะครับ เปิดออกมาก็จะมีนี่ก็เป็นชุดแคลมป์อุปกรณ์จับยึด แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับครับ เดี๋ยวเรายกมาดูกันทั้งตัวว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับ เริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็วิธีการยกหัวขึ้นมานะครับ ก็คือเขาจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ ตัวล็อกเนี่ยถ้าเราดึงธรรมดาเนี่ยจะไม่ออกนะครับ กดหัวลงนิดนึงนะครับ เนี่ยกดมือจับลงนิดนึงแล้วก็ดึงออกนะครับ อ่า อย่างเงี้ยครับนะครับ ดึงออก แล้วของเขาเนี่ยก็คือดึงออกแล้วเขาจะมีสลัก ในขณะเดียวกันถ้าเราจะไม่ให้กดได้ใช่ไหมครับ เขาก็จะมีสลักเช่นกันนะครับ สลักมีสองจุดนะครับ จุดเอาขึ้นกับจุดเอาลงนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะให้ขึ้นลงได้แล้วหมุนตัวล็อกไปทางด้านนี้นะครับ เนี่ยฮะ ก็จะขึ้นลงได้ปกติ แต่ถ้าเราต้องการล็อกเราบิดนะครับ เขาก็จะมีล็อกของเขาเนี่ยนะครับ ครับสำหรับถุงดูดฝุ่นผ้าแล้วก็เสียบเข้าที่ท้ายของเขาได้เลยนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกนะครับ หมุนเข้าไปก็ล็อกฐานนะครับ คลายล็อก ตรงนี้ก็เลื่อนได้นะครับ เลื่อนได้เลยนะครับ ตรงนี้เลื่อนเนี่ย แต่ถ้าเราปลดล็อกตัวนี้นะครับ ตัวล็อกตัวนี้จะขึ้นมา เขาจะเป็นการล็อกเป็นระยะของเขา อ่า เนี่ยนะครับ ลงล็อก ลงล็อกที่เขาล็อกไว้ตามองศาทุก ศูนย์ สิบห้า อะไรหรือว่าองศาสำคัญเนี่ยเขาจะมีล็อกอยู่นะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับ เขาจะลงล็อกเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเรากดล็อกตัวนี้ก็ฟรีฟรีไปทั่วเลยนะครับ ใช้องศาใดก็ได้นะครับ ก็แล้วก็ไปล็อกตรงนี้เอาครับสำหรับการหมุนเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีองศาบอก ตรงนี้องศาที่ตัดพร้อมกัน ยี่สิบสองจุดห้า คือครึ่งหนึ่งของ สี่สิบห้า สามสิบเอ็ดจุดหก เนี่ยจะเป็นองศาที่เข้ามุม สี่สิบห้า แล้วตัดเอียงทั้งแนวตั้งและแนวนอนเนี่ยนะครับ พวกกลุ่มนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูอันหนึ่ง ตรงสเกลเนี่ยข้อดีของตัวนี้ก็คือเขาสามารถเลื่อนได้ เขาทำเป็นเซาะร่องตัว U มาเนี่ยครับ ทุกร่องเนี่ยเขาจะทำเป็นตัว U แบบนี้มา ก็คือขยับสเกลได้ให้ตรงกับตัว หัวเขานะครับหรือเราจะขยับตัวนี้ด้วยก็ช่วยก็ได้นะครับสำหรับตัว ก้านตัวประคองเนี่ยนะครับเขาจะเป็นแนวตั้งนะครับตอนนี้ล็อกเราดึงออกมาก่อนนะครับปกติจะล็อกอยู่ครับเราดึงออกมาแล้วหมุนนะครับอ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาใส่ใบกันนะครับใส่ใบแล้วก็เขาจะมีประแจไว้ให้ที่ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับประแจใส่ใบนะครับแล้วก็ถอดตัวล็อกตรงนี้ออกนะครับ แน่นสักหน่อยนะครับถ้ามาแรกๆนะครับ อ่าอย่างเงี้ยครับ ครับเราก็มาถอดฝาประกับออกนะครับถอดฝาประกับออกเนี่ยก็คือหมุน กดลงนะครับไปตามทิศทางการหมุนแต่ว่าเราต้องล็อกใบก่อนนะครับล็อกใบเนี่ยเรามาล็อกด้านหลังนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกอ่าเนี่ยครับพอล็อกได้เราก็ กดลงได้เลยครับ ครับการใส่ใบนะครับแล้วก็ดูทิศทางการหมุนนะครับเนี่ยครับหมุนลงแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ฝาประกับเข้าไปนะครับ อืมก็หมุนพอตึงๆมือนะครับอย่างนี้เสร็จแล้วก็ล็อกกลับเข้าไปใหม่นะครับ ครับสำหรับสเปคตัวนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบห้าถึงสองร้อยหกสิบมิลนะครับหรือประมาณสิบนิ้วนะครับใบนะครับ รุ่นก็เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า แอล นะครับวัตต์ของเขาเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยสิบ วัตต์นะครับ ครับสำหรับความสูงที่ตัดได้ที่เก้าสิบองศาเนี่ยนะครับก็ประมาณเก้าเซนครึ่งโดยประมาณนะครับตรงนี้นะครับความสูงของส่วนดึงออกมานะครับตัดไม้สไลด์ออกมาได้ก็โดยประมาณสิบสองนิ้วนะครับ ฟุตหนึ่งนะครับตรงนี้ดึงออกมาได้นะครับ สำหรับ แอล เอส ก็คือมีเลเซอร์นะครับตรงนี้เปิดปิดใช้ไฟในตัวนะครับไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ นะครับเลเซอร์จะดูบางนะครับเพราะเป็นเลเซอร์สีแดงนะครับก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย เด่นเท่าไหร่ก็พอใช้ได้นะครับครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูนะครับ ก่อนสตาร์ทนั้นเราก็ต้องมีกดปุ่มด้วยนะครับเพราะว่าปกติจะไม่กดจะไม่ติดต้องมีกดปุ่มตัวนี้ช่วยนะครับเพื่อประกาศ safety นะครับ ก็ปล่อยก็มีเบรกนะครับ สำหรับตัวตั้งนะครับตัวนี้เขามีแบบทะลุได้แล้วก็แบบ บิดมาแบบชน แบบไม่ไม่ทะลุมาหรือว่าใบค้างอยู่นะครับเนี่ยครับนะครับสูงต่ำ ได้เลยนะครับ ครับสำหรับตัว clamp ล็อกชิ้นงานเนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นทำมาเป็นหยาบๆเขาแค่เสียบลงไปเฉยๆนะครับตรงนี้ใช้ความฝืดนะครับเวลาเกิดแรงงัดนะครับแรงงัดตรงนี้นะครับก็ล็อกเฉยๆไม่มีตัวล็อกด้านหลังนะครับ เราก็จะมาล็อกตัวด้านก้านนี้แทนนะครับ ตัวนี้เขาก็ให้ตัวรับไม้นะครับหัวท้ายมาสองด้านนะครับแบบนี้นะครับช่วยรับไม้ประคองไม้นะครับ ตัวนี้เป็นรั้วช่วยรั้วสองชั้นนะครับช่วยถ้าจะถอดออกนะครับ ก็เขาเป็นแกนแล้วก็ล็อกตรงนี้เฉยๆนะครับไม่มีอะไร ส่วนรั้วตรงนี้นะครับ ผมสังเกตว่ารูเนี่ยเขาจะให้เป็น รูด้านบนเนี่ยใหญ่กว่าตัวน็อตนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีการเนี่ยผมคลายสองตัว ก็จะมีการให้ตัวได้นะครับ เผื่อกรณีที่ปรับรั้วนิดหน่อยนะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็ดึงสไลด์ได้นะครับ แล้วก็เอียงใบซ้ายขวาได้เอียงหัวนะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นตัวคลายปุ่มคลายล็อกนะครับ ต้องมาคลายตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าจะล็อกก็หมุนตามเข็ม อันนี้ผมคลายล็อก คลายล็อกก็เอียงซ้ายได้นะครับ ทีนี้เอียงเนี่ยถ้าเอียงเนี่ยจะติดตัวนี้นะครับ ตัวรั้วก็เอารั้วออกก่อนนะครับ อ่าเนี่ยนะครับรั้วออกรั้วจะสไลด์ไม่ได้นะครับ ต้องเอาออกไปเลยนะครับ ไม่ได้ทำตัวสไลด์เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็เอียงสี่สิบห้านะครับ สไลด์นะครับ ถ้าจะเอียงที่ไม่สี่สิบห้านะครับ มุมที่เราต้องการแล้วก็เอียงแล้วเสร็จแล้วเราก็มาล็อกตัวนี้นะครับ อ่าสมมุติเอียงสามสิบองศาเนี่ยเนี่ยนะครับเราก็ล็อกได้นะ อ่าเนี่ยนะครับสไลด์นะครับ อ่าแล้วก็คลายล็อกนะครับ เราจะตั้งตรงนะครับ ตั้งตรงเก้าสิบองศาก็ชนนะครับ อ่า ก็เป็นเก้าสิบองศา เขาจะเป็นปุ่ม stopper มี stopper ชนให้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราจะไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เอียงหัวไปทางขวา เราต้องกดตัว stopper ตัวนี้นะครับ อ่า ถอยหลังนิดนึง กด อ่า พอกดลงปุ๊บ เอาละครับ ก็เอียงได้ เช่นเดียวกันครับ ต้องถอดรั้วออกเหมือนกันครับตัวนี้ อ่า นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ตัด ทีนี้ เหมือนของต่างประเทศนะครับ เขาจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ดึงออกมา ดึงออกมานี่ก็ดึงมาพร้อมกันเลยนะครับ เขาจะทำให้มุมมากกว่าสี่สิบห้าองศา ก็คือเผื่อไปนิดนึง เผื่อกรณีที่เราต้องตัดมากกว่าสี่สิบห้าองศานะครับ บางงานนะครับ ทีนี้เรามาดูปุ่มตรงนี้อีกปุ่มหนึ่งนะครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวา ปุ่มตรงนี้นะครับ เขาก็กรณีถ้าเราเอาลงมานะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เขาจะล็อกที่ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็มุม สามสิบสามจุดเก้า มุมที่ผมเคยกล่าวมาสมัยก่อนก่อนทำบัวที่เป็นลักษณะเอียงทั้งสองทิศทางเลยนะครับ เอียงทั้งมุมแนวตั้งและแนวนอนนะครับ เขาก็จะมีมุม ยี่สิบสองจุดห้า กับ สามสิบสามจุดเก้า ให้นะครับสำหรับการเอียงใบ นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเขาก็ทำได้อย่างที่กล่าวมานะครับ มีลูกค้าบางท่านที่บอกว่าเอียงใบแล้วถ้าเกิดติดขอบพลาสติกแสดงว่าท่านใส่ใบอาจจะใส่ฝาประกับผิดนะครับ ถ้าเกิดฝาประกับผิดอาจจะติดนะครับ แต่ปกติเขาไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใส่ได้เลยครับ ครับสำหรับระบบดูดฝุ่นก็ค่อนข้างทำมาดีนะครับสำหรับ Makita รุ่นนี้นะครับ เราถอดตรงนี้ออกก็ได้นะครับ ตรงนี้เก็บฝุ่น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้เครื่องดูดฝุ่น ตรงนี้เป็นตัวดักฝุ่นเห็นไหมครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ปล่องยางเนี่ยดูดเข้ามานะครับ ในห้องนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะต่อไปยัง กล่องเครื่องดูดฝุ่นนะครับ แล้วส่วนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้ท่อตรงนี้มาด้วยนะครับ ท่อตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปที่เครื่อง ด้านล่าง อ่าเขาก็จะมีล็อกตรงนี้นะครับ พอล็อกเสร็จด้านบนนี่นะครับเขาก็มีเสียบเข้าไปนะครับ อ่าเนี่ยครับ ก็ทีนี้ก็จะง่ายแล้วนะครับ อ่า นะฮะเวลาตัดเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะดูดฝุ่นนะครับลงมาส่วนหนึ่งฝุ่นที่โดนตัดก็จะวิ่งเข้ามาห้องนี้นะครับแล้วก็จะดูดออกมาที่เครื่องดูดฝุ่นทีนี้ถ้าท่านที่มีเครื่องดูดฝุ่นอย่างกรณีนี้เนี่ยนะครับอันนี้เป็นของเจม่าเสียบได้เลยพอดีกันเลยนะครับเนี่ยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมานำเสนอเครื่องดูดฝุ่นด้วยนะครับสำหรับเจม่าเราตรงนี้เดี๋ยวปรับไปที่ออโต้นะครับ เนี่ยนะครับแล้วเราก็เสียบตัวเครื่องของเขานะครับ
ไม่เกิน ได้ครับ
แต่ว่าขอแนะนำตรงนี้เป็นหัวอะแดปเตอร์นิดนึงนะครับเสียบเข้ามานะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นหัวปลั๊กกลมนะครับก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ
เกียร์มันตัดง่ายกว่า ตัดง่ายคือมันไม่เสียว
เนี่ยนะครับ การใช้งานเครื่องดูดฝุ่นเราก็เอาปลั๊กของเครื่องดูดฝุ่นเสียบเข้ากับตัวปลั๊ก power นะครับครับทีนี้การใช้งานเนี่ยเราก็มาเปิดที่ตัวเครื่องตัวเครื่องได้เลยแล้วก็หัวดูดฝุ่นเขาก็จะดูดให้ ครับพอผมดับเครื่องเครื่องดูดฝุ่นจะหน่วงอยู่สักพักหนึ่ง นะครับในเครื่องดูดดูนะครับ นะฮะก็จะดูดต่ออีกนิดนึง ครับอันนี้คือ ระบบเขาหน่วงเขาจะปิดออโต้เองนะครับ ครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่นเจม่าของเราตัวนี้นะครับเราใช้คู่ไปกับเครื่องมือแบบนี้เลยนะครับสะดวกดีครับเป็นออโต้นะครับใช้ได้ทั้งแบบเปียกและแห้งนะครับสำหรับราคาก็ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ ส่วนราคาของตัวเครื่องณช่วงเวลานี้นะครับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็อาจจะมีราคาเปลี่ยนแปลงได้นะครับหวังว่าการรีวิวสินค้าตัวนี้จะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม
คือเวลา ถ้าทำก็ ชีวิต แต่มันต้องมี